เรียกว่าไงอะเราก็เป็นที่พึ่งกันละกัน ถ้าเกิดว่าเราได้แบบร่วมทำบุญร่วมกันทำการกุศลร่วมกันอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นน่าจะเกิดสิ่งดีๆร่วมกัน
เอ
ในอนาคตอะไรเงี้ยครับผม
อ ซึ่งจริงๆแล้วตลอดทั้งปีพี่ออฟได้เห็นอยู่แล้วว่าแฟนๆที่น่ารักทุกคนเขา support ดูมันดิมาอย่างยาวนานเนาะแล้วก็นี่ถือว่าเป็นงานหนึ่งครั้งที่จัดขึ้นในรอบปี เพื่อให้แฟนๆทุกคนได้ร่วมบุญกัน แล้วคิดยังไงครับกับการที่ได้มาร่วมกับโครงการเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทยและโครงการหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยครับพี่ออฟ
ครับก็รู้สึกว่าสภากาชาดไทยเนี่ยก็เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือสังคมมากมายนะครับผมเราเองก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยระดมทุนให้กับแบบโครงการต่างๆของเขาครับผมเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือให้แบบว่าเข้าถึงมากยิ่งขึ้น
อืม นี่ นี่เป็นการช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะครับ ซึ่งหน่วยงานนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ได้ร่วมบุญ โอ้ยวันนี้ เสียงของคนอิ่มบุญเบาแค่นี้เหรอ ขอเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหม วันนี้นะบอกเลยครบทุกเจน สามสิบ ชีวิตที่อยู่บนเวทีนี้ พูดได้เลยว่าหาคิวมารวมตัวกันยากมาก แต่วันนี้ทางดูมันดิจัดให้กับพวกเราได้ ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดของงาน ที เอ็ม ซี เอาละครับ นะช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับ ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกท่านนะฮะพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการกับพวกเราแล้วนะครับ อย่าลืมนะฮะแฮชแท็กของเราในวันนี้ DMD Charity สองพันยี่สิบสี่ ฝากเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะครับ เอาล่ะในเมื่อตอนนี้ สัญญาณของทีมงานพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกท่านพร้อม เขาดาวไปด้วยกันนะครับ ผมจะเริ่มนับตั้งแต่ห้านะฮะพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ นับพร้อมกันนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ DMD Charity สองพันยี่สิบสี่ Give Your Heart เอาละครับ งานของเราเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ขอเสียงปรบมือดังอีกครั้งได้ไหม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวให้ถ่ายรูปจากกล้องทีมงานนะครับหนึ่งช็อตนะ ขอถ่ายรูปหนึ่งช็อตนะครับ ภาพบรรยากาศการเปิดงาน มองที่กล้องของตรงกลางได้เลยนะครับ วันนี้นะนี่โบกมือบ๊ายบายได้เลย เพราะวันนี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่เป็นแฟนที่น่ารักทุกคนที่มาร่วมงานเนาะ อ๋อมีผมด้วยเหรอผมลืมเออผมลืมลืมตัวเองนะฮะมีกล้องพี่ๆผู้สื่อข่าวด้วยรวมถึงเป็นแฟนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ของ YouTube ดูมันดิไทยแลนด์นะครับ ดูมันดิทีวีสามารถที่เข้าไปดูได้ดูมันดิทีวีนะฮะ ขออนุญาตยืนเป็นสองแถวขออนุญาตยืนเป็นสองแถวนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะครับจากทางด้านซ้ายมือกับขวามือสุดนะครับมาบริเวณตรงด้านหน้าของพี่ๆได้เลย เดินมาเลยครับใครที่สามารถย่อได้ย่อเล็กน้อยนะ ขออนุญาตนะครับเจนสามเจนสี่นั่งเจนสองเจนหนึ่งยืนนะครับขออนุญาตนะแบบนี้นะ เจนสองกับเจนหนึ่งยืน เจนสามเจนสี่นั่งฮะเนื่องจาก ข้อเข่ายังดีอยู่นะฮะ แต่เจนหนึ่งเจนสองข้อเข่าเริ่มเสื่อมแล้ว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะจัดจัดเฟรมเล็กน้อย อ่าโอเคในเมื่อนั่งแล้วขอหันบางส่วนบางส่วนนะครับ มายืนข้างพี่หน่อยมา น้องเจตีน้องน้องเต้มาแล้วก็อ่าบริเวณโอเคนะโอเคครับ มองกล้องก่อนมองกล้องกลางก่อนนะครับ มองกล้องกลางก่อนนะครับ กล้องพี่ๆผู้สื่อข่าวด้านหลังนะครับเดี๋ยวมองค้างเอาไว้หน่อยนะครับด้านหลังนะ นะฮะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตมีวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะขอสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพวิดีโอสักครู่นะครับ ขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเราให้ถ่ายเซลฟี่เพื่อให้เห็นทุกคนด้วย นะครับ อ่าอันนี้เอาภาพตัวนี้ก่อนนะภาพนี้ก่อนนะ ใจรักดูมันดีกันหน่อย จำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมดูมันดีนะโอเคนะทำพร้อมกันนะมองที่กล้องนี้เลยนะ หนึ่งสองสามพวกเรา ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย โอเค ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับขอขอบคุณน้องๆดูมันดีทุกคนด้วยขอเสียงปรบมือให้หน่อย เซลฟี่เล็กน้อยมาเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเซลฟี่หันหน้าไอตี้นะ พร้อมทุกคนพร้อมหนึ่งสองสาม ดี เอ็ม ดี Charity อ้าวขอสุดท้ายกล้องสุดท้ายกล้องโทรศัพท์มือถือหนึ่งรอบ นะฮะเลนส์วายเห็นทุกคนเห็นทุกคนเลย เรายังมีเวลาในการประมูลเสื้อได้รวมถึงร่วมกิจกรรมต่างๆได้ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับ
ครับ
ก็คือโชว์ที่จะมาขึ้นในตอนนี้ฮะ
โอ้โห
แหมโอ้โห
พวกเรายืนพร้อมกันสักขนาดนี้แล้ว
นี่เรายืนพร้อมขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าเราจะมีอะไรมาโชว์ฮะวันนี้
ซีมีอะไรมาโชว์ฮะ
ฮะซีมีโชว์ไง
เออ
ทุกคนบอกเลยว่าปกติอะโชว์แรกๆมันจะเป็นโชว์แห่งความสุข เปิดความสุข
เออ
เราจะได้สุขใช่ไหมวันนี้
ใช่
วันนี้จะได้สุขแน่นอนฮะ
สุขแน่นอน
แต่ขอนิดนึงไหมคุณซีมายืนตรงกลางดีกว่าอ่า
เออ
เพราะว่าเพลงเพลงอันบอกกันนะเพลงเพลงนี้ที่เราจะเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นเพลงในตำนาน
ครับ ถูกต้อง
ศิลปินคนที่เขาร้องเนี่ยเขาเป็นศิลปินระดับชาติไปแล้วตอนนี้
อ่า
โอ้เป็นชาติไหนชาติไหน
ยังอยู่ไหมเขายังอยู่ไหมอยู่ชาติหน้าไปแล้วครับชาตินี้เขาไม่เอาแล้วฮะ
อยู่นี่เนาะ
อยู่นี่ด้วยนะ
ไม่แต่ว่าพระเอก เอ็ม วี อยู่นี่นะ
แต่พระเอกยังอยู่นี่ เธออยู่รู้ไหมเอาเขาบนหัวออกสักที เจ้าไม่อยู่แบบนี้มาก็ไม่บอกนะรู้ไหม ขอปลอบเธอได้ไหมถ้าหากเธอตายไปทำไง ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีใคร ให้คอยเยี่ยมเยือน
เอาจริงๆนะ ฟังดูดีๆอ่ะพี่ลองฟังจังหวะเพลงดิ จังหวะยากโคตร
เออ
เออยากโคตร
ไม่คิดดูดิว่าผมผ่านสิ่งนี้มาได้สุดยอดขนาดไหนอ่ะ
ใช่ถ้าใครอยากฟังเพลงนี้เข้าไป ดูใน YouTube ว่าปลอบนะฮะเพลงครับ
อ๋อเขาบอกว่า
เขาบอกว่าพูดนานกันไปแล้วเดี๋ยวจะลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเวลาคนอื่นอ่าถ้าอย่าง
ขอบคุณครับ
อ่าโอเค
นั้นโอเค
ขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยนะครับ
ตอนนี้
เจนหนึ่งครับ
ครับบ๊ายบาย
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเจนสอง
สวัสดีครับ
พวกเราอยู่เจนสอง
เน้นแปลก
เรามาแนะนำตัวก่อนไหม
อ่าโอเค ไม่ต้องไม่ต้องแล้วเหรอ
เผื่อใครยังไม่เจอเรา
เอาแบบรวดเร็ว ชื่อเล่นพอ
โอเคครับ
อ่ะ นุนิวครับ
ครับนัทครับ
เจมส์สูครับ ยิมครับ ติวเตอร์ครับ เน็ตครับ แต่จะบอกว่าเจนสองทำไมเรามีแค่นี้
ทำไมอ่ะ
จริงเป็นเจนที่คนน้อยสุดเลย ใช่คนน้อยสุดเลย
ต้องบอกว่าเราคือเจนที่อบอุ่นที่สุดนะ
ไม่อบอบอุ่นคนละแบบแล้วกัน เพราะว่าทุกเจนก็อบอุ่นหมดแหละ
ใช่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 แล้วก็ที่เราขึ้นเวทีด้วยกันครั้งล่าสุดนี่ ดี เอ็ม ดี Land สองเลยใช่ป่ะ
คือนานมาก
นานมาก
นานมาก
ตั้งแต่ตั้งแต่เรายังเป็นเด็ก
แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงฮะ
อันนั้นนานเกินอ่ะ
ตอนนี้ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วฮะ เป็นวัยรุ่น
อ๋อ
เป็นวัยรุ่นอยู่ โตเริ่มโตขึ้นมา อะไรนะ
ไม่มีอะไรต่อได้เลย
ไม่ไม่คือจริงๆแต่ละเจนเขาจะมีโชว์ของเขาใช่ป่ะแล้วเอาจริงๆเพลงที่เราจะจัดมาโชว์ในเจนสองเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้และทุกคนจะช่วยกันร้องแน่นอน
อ่า
เพลงชาติ
ทุกคนรู้ไหมพวกเราเจนสองจะร้องเพลงอะไรกันครับ
รู้เลยเหรอ
ฮะ
บอกว่าเพลงชาตินี่รู้เลยเหรอ
เพลงชาติของดูมันดิ
เพลงชาติดูมันดิ
ไม่ใช่เพลงชาติไทยนะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นเราร้องไปแล้วตอนหกโมงเย็นโอเคมาครับ
โอเคโอเคก็
ครับผม
โอเคก็ผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะร้องกันได้แน่นอนก็พวกพวกเราอยากให้ทุกคนช่วยร้องด้วยนะครับผม
โอเคครับผม
ครับ
เริ่มเลยกับเพลง
หากเธอ
พวกเขาก็พร้อมกันแล้วนะครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ ดี เอ็ม ดี Gen สาม
แต่ วุ่นวายมาก สวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมกันไหม
ได้อ่ะ ดี เอ็ม ดี ดูมันดิ Gen สามนี่นะ
โอเค
โอเคนะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรา
ดูมันดิ Gen สาม
มีใครรู้ไหมครับว่าเราจะโชว์เพลงอะไร
ไม่รู้เลย
เซอร์ไพรส์
เฮ้ยเรามาแนะนำตัวก่อนไหมครับ
ครับผม
เริ่มจากฝั่งนั้นเลยครับ
อ้าว
สวัสดีครับครับผมลาเต้ครับผม
สวัสดีครับผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับ
สวัสดีครับผมตีตีครับ
สวัสดีครับเก่งอลิสครับ
สวัสดีครับผมน้ำปิงครับ
สวัสดีครับผมก้องฮีโร่ครับ
สวัสดีครับโทมัสครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคน
ตื่นเต้นนะ
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ แล้วพวกเราพร้อมไหมครับ
พร้อม
ช่วยกันร้องด้วยนะครับทุกคน โอเคไหมโอเคเนาะ
น้องเสื้อม่วงมาลงอีกได้ไหมคะ
เวลาในใจมีเธอในใจด้วยตลอด
รักมากและ
ฉันดูออก โชคดีจริงๆที่มีเธอ น่ารักแบบเธอหายาก น่ารักแบบว่าน่ารักมาก น่ารักแบบเกินปกติ น่ารักดุกดิกดุกดิกดุกดุกน่ารักจนฉันจะบ้าตาย
นิว gen gen สี่ดีกว่า
อ่า เขาจะมาในเพลงอะไรครับ
นั่นน่ะสิ
อ้าว spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่าอ๋ออ๋อเราบอกไม่ได้ใช่ไหม
บอกไม่ได้ใช่
ได้เลย น้องๆ gen สี่พร้อมพี่พี่ gen สี่พร้อมกันไหมครับ
พร้อมพร้อมพี่พี่บอกพร้อมครับ
พร้อมครับงั้นเราเราลงเลยไหม
ได้ครับ งั้นขอส่งต่อเวทีให้ดูมันดิ gen สี่ครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผมเจเจครับผม
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับแนทครับ สวัสดีครับมิวจิครับ สวัสดีครับเซฟครับ
สวัสดีครับอู๋ครับ
สวัสดีครับป๋อครับ
สวัสดีครับผมโอมกฤษครับ
เย้
ว้าว
ครับผมวันนี้นะครับพวกเราดูมันดิ gen สี่นะครับก็จะมาร้องเพลงที่ชื่อว่า Perfect Match ครับผม
ใช่
ได้
เราก็เพิ่งถ่าย เอ็ม วี กันไปนะครับผม
ครับผม
ยังไงก็ฝากติดตาม เอ็ม วี ด้วย
อ่า
มาในเร็วๆนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับรอติดตามนะครับ
วันนี้เรามา
ได้วันนี้เราดูพวกเรา
พร้อมไหมพร้อมไหมครับทุกคน พร้อมกันไหมครับ
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
If you want me now, you just call me. I can be your bed แล้วมันทำทีมองกระจกเข้าไปดูนะคนดีใครเหมาะกับเธอที่สุดในดินแดนเนี้ยฉันไม่ควรจะอยู่คนเดียว I guess so cause I need you by my side I think so Me and you, you and me แล้วมันก็คงจะดี
กับน้องเจน โอ้ยสุดยอดมากโอ้โห นี่เป็นการดู performance ที่บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ และที่สำคัญนะครับเมื่อกี้นี่คือโชว์ของแต่ละ gen ครับ ชอบไหม สนุกไหม ถ้าสนุกขอเสียงดังๆหน่อยเร็ ขอบคุณน้องๆเจนสี่ทุกคนเลย ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อ
ขอบคุณครับ
ย ให้น้องๆได้ไปเตรียมตัวครับ เพราะว่าต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเจอกับดูมันดิทุกคน ซึ่งวันนี้ฮะ นี่คือโชว์รวมก่อนนะนี่